ไอ้กระทายตะกวางทั่ว ร้อยทั่วหนึ่งผมเห็น
เขาไอ้ท็อปมันแหม
บอก
เขาบอกแชมป์
แมน
ก็เรียกกับเตยเป็นเสกันกับกุ้ม
แมน
อันนี้ที่เป็น
ออกมาออกไอ้เสกมา
โอ้ย นัดมีให้ไปทางไหนบ้าง
บ่ไปตีตะกร้อหลังศาลได้บ่หลังอัน
วัดที่บ่
วัดที่เป็นเนาะ
บ่ อันนี้วันซาลี่เนาะ
บ้านคากันเตดีเด้อบ้านคา
ไอ้นัดน่ะ
มาปัวแม่น
ลูกเสือบเราโอ้งงเลยจิ
เสือไว้เสือไว้
จังหวะบ่เห็นเนี่ย
โอ้คันได้ตัวคุ้มดีๆเนี่ยแบบเอากากาว่าเอาซื่อๆนี่แหม เบิ่งเส้นอัดเบิ่งเส้น สุดยอดเฮ้ยว่าบ่ได้ย่านเว้ย อยู่ก็ยากเลยเด้เดี๋ยวนี้
นี่สองคนนี่นะผู้ใดก็ได้ ผู้นั้นเนี่ย เราก็สิว่าผมแย่งอยู่
ต้นเดินต้นเสา เบ้นเขามาให้เขี้ยวเลย นั่นเตรียมปอกเดียวผู้ใด
มั่วเด็กก่อน
โอ้ยแข็งขึ้นละกันละ นี่มันยังเด็กหน่อยอยู่ กี่เบิ่งดูอีก
สายของมันมากที่บ่แข็ง พอหลังศูนย์ก็สู้ได้
แม่น
สายบ่แข็ง
แม่นครับ ต้องเสียหลายก่อน
โอ้ยผมไปอยู่หลังศาลผมแฮ่งเสียหลายเด้อจนเจ้าของจนเป็นน่ะจนเป็นตะกร้อน่ะ
พี่เต้าเห็นจังซั่นนะ
บ่ฟังมันเซาเตะแล้ว
ฮะ เป็น
จัก
พอดีนะ
เอ็ดบุกเบิกอะไร
เอาอีหลีตะกี้บ่มีไฟเลยหลังศาล มือไว้
ไปดิ <laughs> ไม่อยาก
บ่เหลือบ่
ถามแล้วจะไปล่ำเรื่องน้ำเขาจะเตะมาเตะแล้ววัน เดี๋ยวกินเบียร์ตั้งแต่
สวัสดีแจ็คลูกกันก๊อบสวดก่อนก๊อบ
ลำดับรองลงมานะครับสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สวยงามยิ่งกว่าฝีมือหรือผลแพ้ชนะนะครับ
ไกลหน่อยเนาะ ไกลหน่อยแล้วตะกี้เนาะ
ขอให้มองที่การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ที่มอบให้กันในวันนี้นะครับ ทางชมรมลูกหลานทุกคนนะครับจาก
พร้อมยามลูกเกี่ยว มันเฮ็ดเอาให้บางทีก็เฮ็ดเอาให้ตัวเตะมันมั่นใจเดะ
เพื่อการคว้าตั๋ว รอบ4ทีมสุดท้าย ในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับรอบ4ทีมสุดท้ายนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าท่านจะมีรางวัลติดมือกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะท่าน